สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ติ๊กจะพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูยำหรือว่าก้อยขนมจีนกันได้เนาะค่ะเนาะ เสียงก็จะแปลกๆหน่อยเด้อค่ะ หวัดลงคอค่ะพี่น้อง กลับมาจากแคมปิ้งเนาะค่ะเนาะ วันนี้ติ๊กจะมายำใส่นี่ค่ะ ปลาซาบะนะคะ หรือปลามะแคนที่ติ๊กกับพ่อใหญ่กับหมู่ไปตกเนาะค่ะเนาะ <laughs> เสียงเซ็กซี่ค่ะมื้อนี้ มาค่ะ มาก้อยกันเลยค่ะ ติ๊กใส่พริกสดหั่นเนาะค่ะเนาะ แล้วเราจะมาปรุงกันค่ะ ปรุงก็ตามสูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลา แล้วแต่ความชอบนะคะ ยายชู น้ำตาลนิดหน่อย ปลาร้าต้มสุกค่ะ บางคนอาจจะบ่ใส่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ติ๊กบ่มีข้าวคั่วค่ะ ติ๊กจะใส่ผงลาบแทน ข้าวคั่วหมดค่ะ บ่ได้คั่ว ผงลาบ ใส่พริกป่นไปนำจักหน่อยก่อนค่ะ พริกป่นไปด้วย มะนาว ป๊าด เสียงเพิ่นก็เซ็กซี่แท้มื้อนี้ <laughs> หวัดลงคอค่ะ อากาศมันเย็นค่ะพี่น้อง คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะค่ะ จะมาใส่ขนมจีนของเราลงไป กินคนเดียวค่ะ เนื้อปลาลงไปค่ะ ผักติ๊กก็มีตะไคร้ หอมแดง หอมแดงซอย แล้วก็มีผักแพว ผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็จะมีสะระแหน่นำค่ะ ลงไปเลยค่ะ เครื่องเต็มค่ะมื้อนี้ จัดเต็ม โอ้ แล้วก็มีที่ขาดบ่ได้ก็มีนี่ค่ะ กระถิน เม็ดกระถิน แช่แข็งค่ะพี่น้อง ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้ ไปค่ะ แซ่บแล้วตักเสิร์ฟกันเลยจ้า จ้ะพี่น้อง เทบัวลงไปเลย ปาติโท กินคนเดียวเด้อค่ะนี่ เป็นตาแซ่บบ่คะ ตาแซ่บนะพี่น้องเนาะ ปาด เนี่ยค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินนำติ๊กค่ะ ก้อยลาบขนมจีนนะคะเนาะ ตัวจะได้มุมค่ะ เส้นกะอืดหมดแล้ว มาค่ะ มากินกันค่ะ ผักของติ๊กค่ะ จากสวนเฮาเอง เอายางฮัดไว้ นี่ผักสลัดของเฮาค่ะ แล้วก็ไปได้มะระมานำค่ะ มะระขี้นกนะคะ แวะร้านไทย ซื้อมาค่ะ ผักกะแพง อาหารกะแพงค่ะ ตอนนี้เนาะ มาจ้า มากินนำกันแซ่บๆค่ะ ปลากะตกมาเองค่ะ อ่อนอยู่ค่ะพี่น้อง ทีแรกว่าสิเอามาห่อเมี่ยงค่ะ ปลามาแค่มันสด ทีนี้มันหลายอย่างหลายแนว ติ๊กเลยเอามายำ ก็แซ่บคือกันค่ะ มันคือจั่งเฮาใส่ปลาทูแทนเนาะค่ะเนาะ ใส่แทนปลาทูไหมล่ะ พ่อใหญ่ขี้โม้ ไปทะเลเพิ่นว่าสิมีหอยอันนั้นหอยอันนี้ ลาวจำหม่องผิดค่ะ เอาไปพักหม่องที่มันบ่มีหอย แต่ว่าปลาหลายๆ พี่น้อง แอบมีความผิดหวังหน่อยนึง <laughs> บ่ได้เก็บหอยหลอด บ่ได้เก็บหอยหลอดก็เก็บหอยอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ารอบนี้ก็ม่วนอยู่ค่ะ เด็กน้อยได้เล่น ได้เฮ็ดกิจกรรมหลายอย่าง ว่าน้ำมันบ่เลิกค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เก็บบ้าน เรากินแล้วค่ะ เรากินอาหารเรา อาหารพ่อใหญ่ มีแต่ไข่กับชีส พี่น้องถามติ๊กมาว่า คือบ่เห็นพ่อใหญ่กินข้าวนำจักเทื่อนะคะ ในช่วงหลายเดือนมานี่ล่ะ ลาวบ่กินนำค่ะ เพราะว่าลาวลดแป้ง ลดน้ำตาลค่ะพี่น้อง แต่เป็นกินนำกันกับกินคนละอย่างค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ มนุษย์น้อยเบิ่งการ์ตูน อ้ายบ่อยู่ อ้ายไปหาหมู่ เดี๋ยวไปเลาะเห็ดอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอจักหน่อยก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพาไปค่ะ เป็นไงวันฝนมันกำลังตกว่าซั่น เพิ่นหยุดโดนอยู่ค่ะ รอบนี้ พุ้นละเดือนสิงหาพุ้นละ เราค่อยไปเฮ็ดงาน ปลาซาบะนี่มันดีค่ะ ค่ะ แต่อันไปตกปลาซาบะมาบ่ค่อยได้ซื้อปลาทูกินเด้อค่ะพี่น้อง กินแทนปลาทูเลย ถือกว่านำค่ะ แต่ฝรั่งบางคนเขาจะบ่ค่อยมักกินปลาซาบะ เพราะว่าเขาจะว่ามันกลิ่นมันแฮงว่าซั่น แซ่บๆ พี่น้อง มา มา กินนำจีจ้า FC คอมเมนต์มาว่า ตีเห็ดเขาเจ้าออกได้ พูดไปเก็บจักเทื่อแนวสั่น ตีก็รอคือกันค่ะพี่น้อง รอมันฝนมันตกคักๆ ค่ะ แล้วทีนี้พอตกฝนตกคักแล้วทีนี้เห็ดมันก็จะขึ้นหลายค่ะพี่น้อง แล้วทางอื่นเพิ่นอาจจะแดดดีกว่า แล้วก็ฝนอาจจะดีกว่าเนาะค่ะเนาะ แต่ปีนี้ทางบ้านตีมันช้าค่ะ ทุกอย่างช้าไปหมดค่ะ ให้เพิ่นเก็บไปก่อนค่ะพี่น้อง เราตามตูดเพิ่นอีก หวังอย่างเดียวคือบอกว่า อย่าหิมะตกลงมาเร็วค่ะ เราจะได้เก็บเห็ดกันโดนๆ แซ่บๆค่ะ หอมเนาะ หอมตะไคร้ หอมสะระแหน่ เหมาะเจาะคักค่ะ ซื้ออันนี้มา ตอนไปแคมปิ้ง ตกปลาแซลมอนได้ โอ้ แม่น ตกปลาซาบะได้ มาเฮ็ดเมนูนี่แซ่บ เข้ากันคัก ขอบคุณพี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่เอ็นดูครอบครัวของตีนำเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดคลิปแบบว่ามีเด็กน้อยนะคะ ก็จะเฮ็ดยากแน่ เพราะว่าไปไสมาไสเฮาก็ต้องแบบเอาลูกไปนำเนาะค่ะ บางเทื่อเพิ่นแอ่วเพิ่นหยังจั่งซี้ บางเทื่อถ่ายมาก็บ่ได้ลงก็มีค่ะ เพิ่นไห้เพิ่นหยังเพิ่นก็งอแงเด็กน้อยปกติเนาะค่ะเนาะ บางเทื่ออ้ายแกล้งแหน่จั่งซี้ค่ะ มันดู โอ้พูดฮักน้อง มักเล่นกับน้อง แต่ว่าเพิ่นเล่นแฮง เพิ่นก็คิดว่าน้องสิบ่ฮู้จักเจ็บมื้อใดบุค่ะ เล่นคือจั่งผู้ใหญ่เล่นกันแหม น้องก็ไห้ทีนี้ เหลืออยู่หน่อยนึงค่ะพี่น้อง แต่ว่าอิ่มแล้วล่ะค่ะ เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ติ๊กขอพามากินส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อิ่มแล้วค่ะ แล้วก็มาพ้อกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนำค่ะ คลิปนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ